สวัสดีค่ะ วันนี้เบียร์ก็จะพามาดูในส่วนของการรับรถนะคะ ลูกค้าชื่อคุณอะไรคะ
ชื่อน้องค่ะ
อ่ะชื่อคุณน้องนะคะ ลูกค้าเดินทางมาจากไหนคะวันนี้
ที่แพร่กษานะคะ
เป็นยังไงบ้างคะรถเราดีไหมบริการทางร้านเราเป็นยังไงบ้างเอ่ย
บริการเริ่มตั้งแต่เซลล์ดีมากค่ะ จนถึงขั้นสุดท้ายคือการรับรถก็ยังบริการดีแล้วก็ประทับใจ ยกตัวอย่างเช่น ตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องเรียกว่าบัตรที่ดูแลลูกค้าตอนเวลาอุบัติอุบัติเหตุต่างๆ เช่น ยางแตกหรือว่าตัวแบตเตอรี่มีปัญหาก็ทางทางเพอร์เฟกจะมีบริการ อันนี้ก็คือเป็นอะไรที่เราชอบแล้วก็ประทับใจ และก็อีกอย่างหนึ่งเรื่องการดูแลเรื่องราคานี่สำคัญ ราคาก็พิเศษด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ ยังไงก็ต้องขอขอบพระคุณคุณน้องมากๆนะคะสำหรับบริการที่คุณน้องพูดถึงก็คือเป็น W Smart ของเรานั่นเองนะคะ เป็นบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้กับลูกค้านะคะ ทั่วประเทศ หนึ่ง ปีเต็มๆฟรีรถยกรถสไลด์รถลากให้กับลูกค้านะคะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากๆนะ คุณน้องที่ไว้ใจเบียร์แล้วก็ Perfect Car นะคะ ยังไงก็กลับมาใช้บริการร้านเราใหม่นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ